การปกป้องอธิปไตยของไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายที่สำคัญเมื่อหน่วยงานป่าไม้ได้ประกาศขับไล่ชาวเขมรที่บุกรุกพื้นที่บริเวณบ้านหนองจานซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรไทยโดยมีการติดป้ายประกาศในวันนี้ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้ชาวเขมรออกจากพื้นที่ภายใน สิบห้า วัน เจ้าหน้าที่จากหน่วยป้องกันรักษาป่าที่สกสอง หนองแวง สังกัดสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ เก้า สาขาปราจีนบุรีได้แจ้งความกับพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้ที่บุกรุกพื้นที่ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา ห้าสิบสี่ ซึ่งมีโทษจำคุกสูงสุดถึง สิบห้า ปีและปรับ หนึ่งแสน บาท หากผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องไม่ออกจากพื้นที่พร้อมทรัพย์สินภายในกำหนดเวลาจะมีการดำเนินคดีต่อไป ในคืนที่ผ่านมากองร้อยทหารพราน หนึ่งสองศูนย์สี่ หน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศได้ทำการจับกุมคนไทย สิบห้า คนชาวเมียนมา สาม คนและผู้นำทางคนไทยอีกหนึ่งคนขณะลาดตระเวนในบริเวณหมู่บ้านโนนขี้เหล็กออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วพบกลุ่มคนดังกล่าวกำลังเดินไปยังช่องทางธรรมชาติจึงได้ควบคุมตัวมาสอบสวน หนึ่งในคนไทยที่ถูกควบคุมตัวได้สารภาพว่า เขาเป็นผู้นำพาทั้งหมดข้ามแดนไปยังประเทศกัมพูชาเพื่อทำงานที่ผิดกฎหมายในรูปแบบต่างๆ โดยส่วนใหญ่มีเป้าหมายคือการเล่นพนันออนไลน์ นอกจากนี้ยังมีบางคนที่ถูกชักชวนให้ไปเปิดบัญชีธนาคารและสแกนใบหน้า ในขณะเดียวกันชาวเมียนมายังให้การว่าพวกเขาต้องการเดินทางมาทำงานเย็บผ้าในประเทศไทย โดยยอมจ่ายเงินให้กับนายหน้าชาวเมียนมาคนละ สองแสนห้าหมื่น จาตประมาณ สามพันเก้าร้อยห้าสิบหก บาท โดยไม่ทราบว่าตนถูกหลอกให้ข้ามแดนไปยังประเทศกัมพูชา เจ้าหน้าที่ได้ส่งตัวผู้ถูกควบคุมทั้งหมดให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้วและพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองน้ำใสเพื่อดำเนินการสอบสวนขยายผลถึงเครือข่ายค้ามนุษย์และดำเนินคดีต่อไป ในขณะเดียวกันบรรยากาศที่บ้านหนองจานมีประชาชนจากจังหวัดระยองเดินทางมาโดยรถทัวร์เพื่อให้กำลังใจทหารแนวหน้าในการปกป้องอธิปไตยของไทย โดยมีการนำธงชาติไทยขนาดใหญ่ สาม เมตร ยี่สิบ เซนติเมตร ยาว สิบ เมตร มาร่วมร้องเพลงชาติไทยและเพลงสรรเสริญพระบารมีเนื่องในวันสถาปนาธงชาติไทย นางใจทิพย์มนทาอายุ แปดสิบแปด ปีหนึ่งในประชาชนที่เดินทางมาวันนี้กล่าวว่าเธอทราบว่าทหารแนวหน้าทำงานอย่างหนักจึงอยากมาให้กำลังใจและขอให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการนำอธิปไตยของไทยที่ถูกบุกรุกกลับคืนมาโดยเร็วเพราะแผ่นดินไทยไม่ควรให้คนชาติอื่นเข้ามารุกล้ำได้ อ่านข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับการตอบโต้ของสีหศักดิ์ต่อกัมพูชาที่ยั่วยุอย่างต่อเนื่องและการเปิดถ้อยแถลงของกัมพูชาบนเวที ยู เอ็น จี เอ แปดสิบ ที่อ้างว่าถูกเพื่อนบ้านคุกคามรวมถึงเหตุการณ์ที่กัมพูชายิงอาวุธหลายขนาดใส่พื้นที่ช่องอ่านมาได้ที่เว็บไซต์ข่าวต่างๆที่เกี่ยวข้อง